แม่ปวกเห็นไหม
เหรอ
หมอว่าปวกนั่นฉันว่าฉันไม่ดูแล้วพี่
อืม
เนี่ยที่ข้างบนเนี่ยมันมันตีฝามัน
มองเห็นไหมเหรอ
ใช่มันตีปลา
จะมองเห็นไหม
สองข้างใส่นี่ผมพูดอะไร
ฮะ มันตีฟ้าทำไมมันมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทางไหนอะหมอ
ที่พวกนี้มันคือมานานยัง
ก็นานแล้วนะ
อะไรนะ
ฉันยัง
ปวกขึ้นมานานยังคุย
ขึ้นมานานแล้ว
ตั้งแต่ตอนสร้างบ้านอะเนาะ
เนี่ยพี่ พี่เอากระดาษมันได้พี่จะเอาคอไปผมอ่ะพี่เอาจอบมาได้พี่มีพวกเกลือไหม
เกลือ
คุณไปพี่พี่นี่มีเกลือไหม
มีเกลือมี
เอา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 จอบมาพี่เรียกกุญแจ
เป็นเป็นเป็นที่โป๊อย่างเดียวเหรอ
แม่